หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายวิดีโอนะครับ เรื่อง การเก็บน้ำนะครับ การบริหารจัดการน้ำศาสตร์แห่งการบริหารจัดการน้ำนะครับ หายใจทัน เรียบร้อยนะครับ เป็นการเก็บ น้ำฝน เพื่อลง แหล่ง เก็บน้ำของพื้นที่นะครับ อย่างเช่นเราขุดไป ในเนื้อที่ ตรงนี้เนี่ย ถ้าจะเป็นบ่อเป็นสระสัก2 ไร่เนี่ยนะครับ เราเก็บน้ำในพื้นที่สมมุติว่าเรามีพื้นที่10 ไร่ หรือมีพื้นที่1 ไร่นะครับ สมมุติเรามีพื้นที่1 ไร่ ฝนที่ตกลงมา เราจะไม่ให้ไหลออกไปด้านนอกนะครับ จะเก็บ ในรูปแบบของสระของไส้ไก่หลุมขนมครก หรือ มีต้นไม้ใหญ่เขาก็จะเก็บเขาจะดูดน้ำไป อันนี้คือการเก็บน้ำนะครับ ตอนนี้เราเก็บอันนี้ให้ได้ 100% นะครับ แล้วอีก 10-20% เพิ่มขึ้นมาเนี่ย จะให้เป็น 120% มาจากไหน ก็มาจากนี่นะครับ น้ำที่หลากที่ไหลมาจาก ขอบ ขัน พื้นที่ข้างเคียงนะครับ ที่มันไหลลงมานะครับ อย่างเช่นถนนเนี่ยมันเอียงมา จุดนี้เป็นจุดที่ต่ำที่สุด ถนนที่มันเอียงมาตรงนี้นะ ผมก็เอา ท่อมาฝัง อาจจะได้น้ำเพิ่มอีก 10% 20% ของ จากพื้นที่ที่เรามีอยู่ อันนี้เป็นอีกหนึ่งการจัดการนะครับ ผมก็ไม่รู้จะเทียบเป็นชนิดอะไรก็เป็นอีกหนึ่งความจัดการน้ำนะครับ ถ้ารอฝน อย่างเดียว แต่ละปีฝนตกไม่เท่ากันนะครับ ควบคุมไม่ได้ขึ้นอยู่กับ จังหวะและโอกาสของความชื้น ของพื้นที่นะครับ หรือความกดอากาศต่างๆ ต้นฤดูเนี่ยรีบเก็บน้ำนะ อย่างน้อยให้ได้สักครึ่งหนึ่งหรือ ให้ได้เกือบเต็ม แล้ว เก็บให้หมดครับรอบๆเป็น 110% 120% ของพื้นที่ไปเลย นะครับ แล้วก็อย่าลืมเผื่อ ว่า น้ำเต็มแล้วเนี่ยถ้ามีฝนตกเรื่อยๆ จะระบายออกทางไหน อันนี้ต้องเป็นการบริหารจัดการที่ต้องคำนึงถึงนะครับ นี่ เป็นเรื่องการ ความละเอียดละออเรื่องการบริหารจัดการน้ำ ของโคกหนองนาโมเดล ที่จริงแล้ว ไม่ใช่เฉพาะโคกหนองนานะครับ ที่ทำศาสตร์ของพระราชานะครับ ทุกศาสตร์ครับ จะมี เรื่องพวกนี้ สอดแทรกอยู่ทั้งหมดทำให้ เรามีผลกระทบกับ ปัญหาสิ่งแวดล้อมหรือปัญหาภายนอกเนี่ยน้อยที่สุดนะครับ โคกหนองนาที่มีรายละเอียดพวกนี้ก็เหมือนกับว่าเอาเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งแล้วก็วิธีการ บอกรายละเอียดให้จัดทำ จะสู่เป้าหมายสู่ผลลัพธ์ที่ เอาน้ำเนี่ยไป ทำอยู่ทำกินได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับที่เราต้องทำผมก็เลยเอาท่อมา มันจะเห็นเองพอเราขุดเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราขุดสูงกว่าถนนแต่ถ้าปล่อยให้น้ำมันหลากลงหรือว่า ให้มันไหลลงเองเนี่ยมันจะกัดเซาะ พัง ไม่นานนะครับพังเพราะว่าดินใหม่แล้วก็ดิน ที่เป็นดินทรายนะครับ เป็นดินเหนียวปนดินทรายดินร่วนปนดินทรายหรือว่าพื้นที่ดินทรายจะถูกกัดเซาะมาก ก็จะเป็นรูปแบบของการบริหารจัดการน้ำอีกหนึ่งการบริหารจัดการนะครับนี่ฮะก็พามาชมนะครับ ก็ผมก็ถม ไปเรียบร้อยแล้ว ตอนที่ขุดให้น้ำมันไหลลงไปเนี่ย โอ้น้ำมันแรงมากมันกัดดิน ออก ปิดแทบไม่ทันเลยฮะ แล้วกว่าจะฝังท่อไปได้เนี่ย น้ำที่มันอยากจะไหลอ่ะมัน แล้วมันยืนลำบากครับเดินไปบนนั้นแล้วมันจมดินแล้วทำอะไรลำบาก แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาทั้งหมดนะครับ ทำได้เรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ นี่เลยพามาชมครับ เก็บไว้เป็นข้อมูลฮะแล้วก็ ถ้ามีการ จัดทำเพิ่มเติมเราเองหรือว่า ผู้ที่มารับชมหรือ คนที่มาเห็นตรงนี้แล้วก็เอาไปต้อง นำไปใช้ปรับปรุงปรับเอานะครับปรับเอา แล้วเราจะ ไม่ต้องลองอีกแล้ว เขาลองมาให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือเอามาทำเลยแล้วก็ ตรงปลายนะครับเดี๋ยวไปดูตรงปลาย เนี่ยผมเหยียบไปแล้วมันจมไปหมดเลย ปลายก็ ต่อท่อไปให้พ้น ตะพักนะครับ ผมก็ทำแบบนี้ง่ายๆแบบนี้แหละเพื่อป้องกันดินมันสไลด์ แล้วมันจะเสียหายมากความ ลาดเอียงก็จะโดนกัดเซาะไปนะครับนี่ฮะ ก็พามาชมกันเล่นๆถือว่ามีความรู้ไปด้วยนะครับสวัสดีครับ